สาวเยอรมันทำสิ่งไม่คาดคิด อยู่ไทยจนติดใจกินข้าวด้วยมือแทนช้อน คุณเคยเจอไหมชาวต่างชาติที่เดินทางมาไทย แล้วกลับหลงใหลในเสน่ห์วัฒนธรรมโบราณ จนถึงขั้นใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอย่างเต็มใจสิ่งที่น่าทึ่งคือวิถีเหล่านี้บางครั้งแม้แต่คนไทยรุ่นใหม่เองยังเผลอลืมเลือนไปแล้ว และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ วันนี้ LOOK AROUND จะเล่าให้ฟังครับ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอสังเกตเห็นว่า แม้ในอดีตคนไทยจะกินข้าวด้วยมือ แต่ปัจจุบันกลับเปลี่ยนไปใช้ช้อนส้อมกันเป็นส่วนใหญ่แล้ว ยกเว้นบางพื้นที่ทางภาคอีสานและภาคตะวันออกที่ยังคงรักษาวิถีนี้ไว้ แต่สิ่งที่ทำให้อลีนประหลาดใจคือ แม้แต่ในที่ที่คนไทยไม่ค่อยทำกันแล้ว เธอกลับเลือกที่จะทำ และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการเดินทางสำรวจโลกแห่งอาหารไทยของเธอ ที่จะพาเราไปพบกับเมนูสุดแปลกตา ที่รับรองว่าคุณจะต้องทึ่งไปกับความกล้าของเธออย่างแน่นอน หลังจากนั้นเธอก็ได้เล่าถึงช่วงเวลาที่เธออาศัยอยู่ในอำเภอแม่ริมใกล้กับเชียงใหม่ ที่นั่นเองที่เธอและพอลแฟนของเธอได้เริ่มต้นการผจญภัยด้านอาหารอย่างจริงจัง และเมนูแรกที่เธอพูดถึงก็คือข้าวซอย ซึ่งเธอถึงกับยกให้เป็นอาหารประจำชาติของภาคเหนือเลยครับ เขาเล่าว่าพอลได้ลองชิมข้าวซอยครั้งแรกจากร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งราคาไม่แพงเลย ข้าวซอยไก่อยู่ที่ หกสิบห้า บาท หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้าสอง ดอลลาร์ ส่วนข้าวซอยหมู ราคา แปดสิบห้า บาท หรือประมาณ สองจุดห้าสอง ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เธอยังเล่าต่ออีกว่า พอลได้ไปลองข้าวซอยอีกครั้งที่ตลาดวโรรส หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่ากาดหลวง ตลาดใหญ่ในตัวเมือง ในครั้งนั้น พอลสั่งอาหารมาถึงสองอย่าง พร้อมเครื่องดื่มอีกสองแก้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือข้าวซอยนี่แหละครับ และที่น่าทึ่งคือ ค่าเสียหายทั้งหมดสำหรับมื้อนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หรือประมาณ สี่จุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าทั้งอร่อยและคุ้มค่าสุดๆ ในชามจะเห็นเส้นข้าวซอยสีเหลืองนวลน่าทาน พร้อมกับไก่ชิ้นโตและเครื่องเคียงอย่างหอมแดงซอย นอกจากข้าวซอยแล้วยังมีอีกจานหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือข้าวหมูกรอบที่ราดด้วยซอสบาร์บีคิวรสหวาน ซึ่งพอบอกว่าซอสมีรสชาติคล้ายๆถั่วผสมอยู่ด้วยทำให้มีมิติที่น่าสนใจมากๆ และที่ร้านเดียวกันนี้ พวกเขายังสั่งเครื่องดื่มสีชมพูสดใส ซึ่งก็คือนมชมพูที่ทำจากมะพร้าวผสมกับน้ำหวานรสสตรอเบอรี่ และอีกแก้วคือน้ำมะพร้าวปั่นหวานชื่นใจ เป็นการปิดท้ายมื้ออาหารที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับ เรื่องราวของข้าวซอยยังไม่จบแค่นั้นครับ อลีนเล่าว่ามีอีกครั้งที่พอได้ทานข้าวซอยเจ้าเด็ดในแม่ริม ซึ่งออสการ์ภูมิใจนำเสนอร้านนี้มาก บอกว่าข้าวซอยไก่ที่นี่ราคาแค่ ห้าสิบ บาท หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าสาม ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งอลีนก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจว่า โดยทั่วไปแล้วอาหารในเมืองไทยมักจะมาในปริมาณที่ไม่ใหญ่มากนัก ซึ่งอาจจะดูน้อยสำหรับชาวตะวันตกอย่างเธอ แต่เธอก็มองว่ามันเป็นข้อดีที่ทำให้สามารถลองชิมอาหารได้หลายเมนูในมื้อเดียว จากนั้นอลีนก็ได้พาเราไปดูประสบการณ์การสั่งข้าวซอยกลับบ้าน แบบคนท้องถิ่นแท้ๆครับ ส่วนประกอบทุกอย่างของข้าวซอย จะถูกแยกใส่ถุงพลาสติกใส แล้วมัดด้วยหนังยางไว้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเส้นบะหมี่ น้ำแกง เนื้อวัว เครื่องเคียงต่างๆ รวมถึงเครื่องปรุงรสเผ็ดที่เธอเรียกว่าของเสียระดับนิวเคลียร์ เพราะมันเผ็ดร้อนสุดๆไปเลย เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ เธอเล่าว่าพอได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารของม่อนเสือรีสอร์ทซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักของพวกเขาถึง สาม ครั้ง ที่นั่นพอได้ลองทานผัดไทย และอาหารเหนืออีกอย่างที่น่าสนใจคือ ต้มข่าไก่ที่มีรสชาติเปรี้ยวและหอมมันจากกะทิ นอกจากนี้ยังมีแคบหมูซึ่งเป็นของทานเล่นที่คนไทยรู้จักกันดี เธอบอกว่าแคบหมูควรรีบทานตอนที่ยังใหม่ๆ และแล้วก็มาถึงไฮไลท์เด็ดที่แสดงให้เห็นว่าอลีนรักและกล้าลองอาหารไทยมากแค่ไหน เธอเล่าถึงไข่เค็มที่เป็นอาหารดั้งเดิมของไทย ซึ่งเธอเคยลองมาแล้วที่ฟิลิปปินส์ แต่สิ่งที่ทำให้เธอตื่นเต้นสุดๆ คือการที่เธอไปเจอดักแด้และด้วงสาคูแบบแช่แข็งวางขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต ภาพตัดมาที่เธออยู่ในครัว พร้อมกับดักแด้และด้วงสาคู เธอเล่าว่าต้องใช้ความกล้าหาญนิดหน่อยเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะกับด้วงสาคูตัวอ้วนๆ แต่แล้วเธอก็ตัดสินใจลองชิมมันแบบดิบๆ และทันทีที่ได้ชิม เธอก็ถึงกับตาโต แล้วพูดว่า ว้าว มันอร่อยมาก รสชาติมันๆเหมือนถั่วเลย หลังจากนั้นเธอก็ได้นำดักแด้และด้วงสาคูไปทอด และนำมาทำเป็นเมนูต่างๆ ซึ่งจะอยู่ในช่องทำอาหารของเธออีกช่องหนึ่งครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้อลีนตื่นเต้นสุดๆ คือการค้นพบน้ำปลาแท้ เธอบอกว่าเธอตามหาน้ำปลาที่ไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนมานานมาก และในที่สุดก็มาเจอที่นี่ น้ำปลาขวดนี้ยี่ห้อสควิดซึ่งมีส่วนผสมเพียงแค่ปลาแอนโชวี แป ดสิบเปอร์เซ็นต์และเกลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไม่มีสารกันบูด ไม่มีน้ำตาล หรือสารปรุงแต่งใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในต่างประเทศ ขวดนี้ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาท หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ เธอยังได้แชร์ภาพอาหารอื่น ๆ ที่พอสั่งผ่าน Grab มาทานที่บ้าน ซึ่งก็มีทั้งคั่วกลิ้งหมูซี่โครงอ่อนใบชะพลู และยำคอหมูย่าง ซึ่งแต่ละเมนูก็น่าทานมาก ๆ เลยครับ น่าเสียดายที่พอลมักจะมีอาการท้องเสียหลังจากทานอาหารไทยรสจัด ซึ่งในความเห็นของเธอแล้ว พอลอาจจะยังไม่ชินกับอาหารไทยเท่าไหร่นัก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยเข็ด และยังคงรักที่จะลิ้มลองอาหารไทยต่อไป สุดท้ายนี้เธอได้พาไปชมบรรยากาศของร้านขายปลาเผาเกลือข้างทาง ที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่ากินมากๆ จนต้องแวะซื้อกลับมาลอง ที่นำมาย่างบนเตาถ่านร้อนๆ ห่อด้วยเกลือจนหนังกรอบ ซึ่งเป็นเมนูที่คนไทยนิยมทานกันมากครับ และทั้งหมดที่เห็นนี้ทั้งปลาตัวใหญ่ ผักสด น้ำจิ้ม และเส้นหมี่ ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือประมาณ สี่จุดสี่เก้า ดอลลาร์เท่านั้น จะเห็นได้ว่าเธอไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่มาลองชิมอาหารเพียงผิวเผิน แต่เธอคือคนที่กล้าเปิดใจ และดำดิ่งลงไปสัมผัสกับวัฒนธรรมการกินของไทยอย่างแท้จริง ตั้งแต่การเลือกที่จะกินข้าวด้วยมือ ไปจนถึงการลองชิมเมนูสุดแปลก อย่างดักแด้และด้วงสาคูด้วยเรื่องราวของเธอ สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลาย และความน่าทึ่งของอาหารไทย ที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวและวิถีชีวิตที่น่าค้นหา การเปิดใจลองสิ่งใหม่ๆ อาจทำให้เราได้พบกับของโปรดชิ้นใหม่ในชีวิต
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของสาวเยอรมันหัวใจไทย คนนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็น ยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้ว ก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีกขอบคุณมากครับ